คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Promise ใน JavaScript ครับ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาวงจรอุบาทที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ โดยตอนนี้ผมก็เขียนเว็บสำหรับคำนวณปริมาตรบราวนี่อยู่นะครับ ถ้าเกิดผมลอง refresh ให้ดูครับ สิ่งที่ผมเขียนไว้ก็คือผมจะใส่ delay ไว้นิดนึง แล้วก็จะมี pop up ให้ใส่ความกว้างขึ้นมา pop up นี้ครับผมก็ใส่ความกว้างของบราวนี่เนี่ยไป 10 เซนติเมตร แล้วก็กดโอเค ก็จะมี delay แป๊บนึงครับ แล้วก็จะมี pop up ของความยาวขึ้นมา ผมก็ใส่ไปอีก 10 และสุดท้ายครับติด delay แล้วก็จะมี pop up อันนี้ขึ้นมาก็คือความสูงของบราวนี่ผมใส่ไป 2 เซนละกัน แล้วพอกดโอเคเนี่ยผมก็จะทำให้โปรแกรมผมมันแซงทำเป็นว่าคำนวณอยู่ และสุดท้ายครับโปรแกรมก็จะบอกว่าปริมาตรบราวนี่ของเราเนี่ยได้ทั้งหมด 200 ก็คือความกว้างคูณความยาวคูณความสูง และทีนี้มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมจะทำให้ดูผมลอง refresh ให้ดูอีกสักรอบ คราวนี้ครับ user ของเราเขาจิตไม่ปกติ เขาไม่ได้ใส่เป็นตัวเลขครับ เขาใส่เป็นตัวอักษรมา คือถ้าเกิด user เขาคิดจะทำร้ายเราแบบนี้เนี่ย ผมก็จะตอบกลับเขาไปแบบ soft ๆนะครับว่า ไม่ได้กินผมหรอก โดยโค้ดทั้งหมดทั้งปวงที่ผมใช้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาครับ มันคือโค้ดแบบ asynchronous ซึ่งโค้ดแบบ asynchronous ครับ ก็คือโค้ดที่อยู่ข้างใน set timeout มันจะเป็นโค้ดที่ทำงานไม่พร้อมกับโค้ดอื่นนะครับที่อยู่ข้างนอก set timeout ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีครับ ตอนนี้ผมมี set timeout อยู่ 4 ตัวสำหรับ pop up 4 อัน นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ผมทำการต่อโค้ด asynchronous ครับทำให้มันทำงานแบบต่อเนื่องกัน ให้ asynchronous ที่ 1 เสร็จก่อน แล้ว asynchronous ที่ 2 เนี่ยค่อยตามต่อมา อันที่ 3 อันที่ 4 เนี่ยก็จะมาตามลำดับครับ ซึ่งโค้ดมันก็ดูทำงานได้ปกติดีใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่ไม่ปกติตอนนี้ครับ คือโค้ดของผมตอนนี้มันไม่โอเคเลย เพราะว่าอย่างที่สังเกตเลยครับโค้ดมันดูเป็น inception หมดเลย คือผมใช้อันนี้ครับ set timeout อันนี้เข้าไปอยู่ข้างใน set timeout อีกอันนึง แล้วก็จะซ้อนกันมาเรื่อยๆครับ เป็นฝันซ้อนฝันเลย set timeout อีกอันนึงก็จะซ้อนลงมาเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ผลดีเลยผมบอกเลย เราจะเขียนโค้ดกันไม่สนุกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Promise ครับเลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เขาจะมาเป็นพระเอกให้เราครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าครับว่า Promise เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะใช้มันได้ยังไงกัน พูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ Promise เนี่ยมันคือคำมั่นสัญญา สัญญาว่าจะช้าจะนานโค้ดข้างใน Promise จะทำงานจนเสร็จ แล้วพอทำงานเสร็จ Promise ก็จะคืนค่าผลลัพธ์การทำงานครับ กลับมาให้เราเอาไปใช้งานต่อได้ ใช้งานต่อแบบที่ไม่ได้อุบาทเท่าโค้ดที่ผมทำอยู่ในตอนนี้นะครับ โดยก่อนอื่นเลยครับ ผมก็ไปที่ไฟล์ index.html ก่อน แล้วก็เปลี่ยนชื่อสคริปต์ตรงนี้ครับ จาก callback เป็น promise เพราะว่าผมจะเริ่มต้นเขียนโค้ดใหม่เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ promise.js มาเริ่มต้นจากการเรียกใช้งาน promise กันก่อนนะครับสำหรับการเรียกใช้งานเนี่ย promise มันคือ object อย่างหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเรียกใช้เขาได้จากคำว่า new promise แล้วตัว parameter ที่อยู่ข้างใน promise ครับ ตัวนี้คือฟังก์ชัน ผมก็จะใส่ไปครับเป็น arrow function แล้วสิ่งที่อยู่ข้างในฟังก์ชันนี้ครับ เขาจะทำงานทุกครั้งที่เราเรียก new promise Promise เนี่ยก็จะเหมาะมากนะครับสำหรับการครอบคำสั่ง asynchronous ผมก็สร้างตัวนี้เลยครับก็คือ set timeout เพราะว่าผมจะให้มันทำงานแบบที่เห็นในหน้าเว็บเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ set timeout ของผมครับก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้ เพื่อทำการเรียก pop up ตัวนี้ขึ้นมาครับ pop up สำหรับใส่ input เข้าไป ก็จะมีตัวแปรตัวหนึ่งครับ ผมตั้งชื่อว่า number input number input จะมีค่าเท่ากับอันนี้ครับก็คือคำสั่ง number สำหรับแปลงข้อมูลเนี่ยเป็นตัวเลข แล้วสิ่งที่ผมจะเอามาแปลงครับก็คือข้อมูลที่ได้จาก pop up prompt ก็เรียกใช้คำสั่ง prompt ครับ แล้วก็ prompt เนี่ยจะมีข้อความกำกับอยู่ครับ อันนี้ผมใส่ไปเป็นความกว้างก่อนแล้วกัน โดยในตอนนี้ครับอย่าเพิ่งเป็นวัยรุ่นใจร้อนกัน เดี๋ยวผมจะลองรัน promise ตัวนี้ให้ดูก่อนว่ามันใช้งานได้จริง ผมก็จะสั่ง alert มาตรงนี้นะครับ เป็น number input ที่ผมใส่มาเมื่อกี้ แล้วก็ set timeout ครับ อันนี้อย่าลืมเลย อย่าลืมไปใส่ delay โอเคครับ ตอนนี้เราเรียกใช้ promise เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมไม่ได้พูดผิดนะครับ ผมเรียกว่าเรียกใช้จริงๆ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันคืออย่างนี้ ผม refresh หน้าเว็บครับ แล้วก็รอไป 1 วิเนี่ย pop up ความกว้างก็จะขึ้นมา ผมก็ใส่ตัวเลขไปครับเป็น 4 แล้วก็ผลลัพธ์ alert ที่ได้ครับก็คือ 4 สิ่งที่ผมจะบอกครับ new promise เนี่ยมันคือ bad boy คือทุกครั้งที่เราเรียกใช้เขาครับ เขาจะทำงานทันที เขาจะไม่สน 4 สน 8 อะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นมันอันตรายมากครับ เราต้อง copy ตัวนี้ไปวางไว้ข้างในฟังก์ชันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ผมชอบใช้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อฟังก์ชันนี้ว่า input promise ผมไม่เขียนกันเนี่ย p o โอเค แล้วก็สิ่งที่ผม copy มาเมื่อกี้ครับ วางอย่างนี้เลย ทีนี้ตอนนี้เราก็จะมี safe zone ให้กับ promise ของเราแล้วครับ หมายความว่าถ้าเกิดผมต้องการเรียกใช้ promise ตัวนี้ ผมจะต้องเรียกผ่านฟังก์ชันนี้ก็คือ input promise แล้วผลลัพธ์การทำงานที่เราได้ครับ ก็จะได้เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยแบบนี้ ทีนี้มาต่อกันที่ทีเด็ดของ promise กันเลยนะครับ ก็คือการส่งผลลัพธ์หลังจากที่โค้ด asynchronous ข้างใน promise เนี่ยทำงานเสร็จ อันนี้จริงๆมีสิ่งหนึ่งครับที่เมื่อกี้ผมไม่ได้เขียนให้คุณผู้ชมดู ก็คือคำสั่งของ promise เนี่ยมันมีพารามิเตอร์ด้วย มันก็จะมีพารามิเตอร์ 2 ตัวครับ ตัวแรกชื่อว่า resolve แล้วก็ตัวที่2ครับชื่อว่า reject อันนี้ถ้าเกิดให้ผมอธิบายเป็นทฤษฎีจ๋าเลยเนี่ย เดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องกันนะครับ ผมขอสรุปให้ฟังง่ายๆอย่างนี้เลย resolve เนี่ยคือเทวดา reject เนี่ยคือซาตาน หมายความว่าถ้าเกิดโปรแกรมของเราครับทำกรรมดีไว้ เทวดาเนี่ยจะพาเราไปขึ้นสวรรค์ อย่างเช่นตอนนี้ผมคาดว่า user เขากรอกความกว้างมาเนี่ยเป็นตัวเลขละกัน ผมสามารถส่งผลลัพธ์ตรงนี้ครับขึ้นสวรรค์ได้ด้วยการใช้คำสั่ง resolve แล้วก็พารามิเตอร์ข้างใน resolve ครับ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมใส่ไปแล้วกัน เพราะว่าผมจะขึ้นสวรรค์ครับไปพร้อมกับผลลัพธ์ของผมก็คือ number input ทีนี้ตอนนี้มีเทวดาพาเราขึ้นสวรรค์แล้วครับ คำถามต่อไปครับ สวรรค์ของเรามันอยู่ที่ไหน สวรรค์ของเรามันอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องมาสร้างกันเอง ก็คือคำสั่ง input promise เนี่ย อันนี้ผมลืมเขียนไปครับ มันต้อง return new promise ด้วย ถึงจะสร้างสวรรค์ต่อไปได้ครับคำสั่งสำหรับสร้างสวรรค์ครับก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า then แล้ว then เนี่ยก็จะมีคำสั่งข้างในนี้ครับ อันนี้เป็น arrow function ซึ่งจะรับพารามิเตอร์ตัวนี้ครับ พารามิเตอร์ที่ถูกส่งมาจากคำสั่ง resolve ก็คือสิ่งที่ได้มาจากคุณเทวดานะครับ อันนี้ผมตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกันเป็น result แล้วก็มาต่อกันที่คำสั่งข้างใน then นี้ครับ สิ่งที่ผมจะทำครับก็คือผมจะทำการ alert ใหม่ อย่างที่เห็นครับเมื่อกี้ผมเขียน alert ไว้ข้างใน promise ใช่ไหม มันไม่ใช่ที่ที่ควรเขียนครับ เราควรมาเขียนกันในนี้ดีกว่า ก็คือ alert ผลลัพธ์ที่ได้มา แล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าขึ้นสวรรค์ที่ผมว่าเนี่ยมันเป็นยังไง เอาละครับ ไปที่หน้าเว็บแล้วก็ refresh ครับผม รอ1วิมีความกว้างมา user ของเราทำกรรมดีครับ ใส่เป็นตัวเลขไปแล้วก็กดโอเค มาแล้วครับตอนนี้ resolve เนี่ยเทวดาก็จะส่งผลลัพธ์ของเราครับ ขึ้นมาที่สวรรค์ก็คือ then ตรงนี้ แล้วก็จะ alert ผลลัพธ์ของเราออกมาครับ ก็คือ 10 ครับผม เมื่อกี้ไปขึ้นสวรรค์กันมาแล้วนะครับ ต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทัวร์นรกกันบ้าง ก็คือผมจะมีเงื่อนไขนี้อยู่ครับ คือถ้าเกิด user ดันทะลึ่งกรอกความกว้างมาเนี่ย เป็นข้อความหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเลข ผมก็จะตรวจสอบเขาได้ครับด้วยคำสั่งนี้ครับ if isnan isnan สำหรับตรวจสอบอันนี้ครับ number input ว่ามันไม่ใช่ตัวเลข ซึ่งถ้าเกิดมันตรงตามเงื่อนไขนี้ครับ ผมจะเรียกใช้ซาตานออกมาครับ ก็คือ reject ท่านซาตานท่านนี้ก็จะพาเราลงนรกไปพร้อมกับสิ่งนี้ครับพารามิเตอร์ที่เราต้องใส่ไป อันนี้จะเป็น error นะครับ เป็น object อย่างหนึ่งของ JavaScript เราสามารถสร้างเขาขึ้นมาได้ครับด้วยคำสั่ง new error แล้วพารามิเตอร์ข้างใน error นี้อีกทีครับ อันนี้เป็นข้อความ error ที่เราต้องการแสดงออกไป ซึ่งข้อความนี้ครับของผมก็คือ ไม่ได้กินผมหรอก แล้วก็สุดท้ายครับอย่าลืมตรงนี้เลย return ไปด้วย โค้ดข้างล่างต่อไปจะได้ไม่ต้องทำงานนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญครับ ตอนนี้เรามีซาตานเนี่ยส่งเราลงนรกแล้ว แล้วนรกของเรามันอยู่ตรงไหน นรกของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าตัว Promise เนี่ยจะเก่งมากนะครับ เรื่องของการเอาหัวต่อตูด หมายความว่าเราสามารถใส่คำสั่งต่อไปครับ เข้าไปตรงนี้ได้เลย ผมก็จะใส่คำสั่งนี้ครับ เป็นนรกของผมที่ชื่อว่า catch แล้วพารามิเตอร์ใน catch เนี่ยก็จะมีเหมือนใน then เลยครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่าพารามิเตอร์ของ catch ครับคือ error ซึ่งเราก็จะเอา error ตัวนี้ครับมาใช้ต่อได้ ผมก็จะ alert ออกไปเลยครับว่า error ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ก็คือ error ที่มีข้อความนี้ครับ error.message เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เขียนทุกอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปรันกันที่หน้าเว็บกันเลยครับผม เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อน โอเคครับ ผมเกือบพลาดครับลืมเซฟ ไม่พลาดแล้วจุดวงกลมหายไปแล้วก็ refresh ทีนี้ก็จะมี pop-up ขึ้นมาครับ แล้วก็คราวนี้ผมเป็น user ที่กรอกข้อความแบบไม่รู้เรื่องเข้าไปเป็น ABC ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ คือถ้าเกิดมีใครมาพูดอะไรไม่ดีกับเราครับ หรือว่าใส่ร้ายป้ายสีเราเนี่ย เราก็ตอบกลับเข้าไปแบบ soft ๆครับว่า
ไม่ได้กินผมหรอก
แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตกโค้ดนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันอ่านง่ายขึ้น ผมก็จะ enter ตรงนี้ลงมาเป็น then ตรงนี้แล้วก็ catch ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะทำความเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเรียกใช้คำสั่ง input promise ถ้าเกิดมันขึ้นสวรรค์เนี่ยมันจะเข้า then ตรงนี้แล้วก็มาทำคำสั่ง alert result ตรงนี้ต่อ หรือว่าถ้าเกิดมันลงนรก มันก็จะมาเข้า catch ตรงนี้ครับ แล้วก็จะ alert error message ตัวนี้ออกไป โดยในคลิปนี้ครับผมขอตัดจบไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าสำหรับเรื่องของความยาวแล้วก็ความสูงครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูในคลิปต่อไป ก็คือจะเป็นการใช้ then ตัวนี้ครับ เอามาต่อต่อต่อกัน คือการเอาหัวต่อตูดนั่นแหละ ยังไงรอติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับผม